โดยมีองค์เทพเจ้าหวังต้าเซียน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดี องค์เทพเจ้าหวังต้าเซียนนั้นเป็นที่ประจักษ์ในความศักดิ์สิทธิ์ สามารถดลบันดาล ให้แก่ผู้ที่ตั้งใจ อธิษฐานขอพรได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการค้าขาย และแม้กระทั่งการขอให้มีบุตรธิดา เชื่อกันว่าหากตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์ใจ พรที่ขอนั้นจะสำลิดผล ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา มูลนิธิได้จัดโครงการมอบข้าวสารนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบความยากลำบาก ซึ่งความสำเร็จของความร่วมมือร่วมใจ จากผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน และการสนับสนุนอันดียิ่งจากทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน นายณรงค์พร ณ พัทลุง นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ได้กรุณา ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงาน และให้โอวาทแก่พวกเรา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินงาน อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เทพเจ้าแห่งศรัทธาและความสำเร็จ หวังต้าเซียน คณะกรรมการมูลนิธิ แขกผู้มีเกียรติและชาวมาเลเซียทุกท่าน พี่น้องทุกคน ในนามมูลนิธิเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ แห่งศรัทธาและความสำเร็จ หวังต้าเซียน กับผมนายณรงค์พร ณ พัทลุง นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มามอบข้าวสาร ช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเศรษฐกิจไม่ดีเอาเลย ศาลเจ้าหวังต้าเซียนเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านมานาน นอกเหนือจากเป็นการรวมศูนย์จิตใจศาลเจ้าหวังต้าตลอด ด้วยความตระหนักถึงความลำบากของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน มูลนิธิเทพเจ้าแห่งศรัทธาและความสำเร็จหวังต้าเซียน จึงได้จัดโครงการมอบข้าวสารขึ้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือนของท่านได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริจาคคณะกรรมการมูลนิธิ และอาสาสมัครทุกท่าน ที่เสียสละเวลาและกำลังกาย ในการจัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาบารมีแห่งองค์เจ้าหวังต้าเซียน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความเจริญสุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตที่มีความสุข ผมขอเปิดงานมอบข้าวสารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของมูลนิธิเทพเจ้าแห่งศรัทธา และหวังต้าเซียนณบัดนี้ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เอาไปเร็วเลยมาเลยมา เอาเข้าไปรับเลยไม่งั้นไม่เสร็จไม่เสร็จหรอกโอเคครับ เข้าไปรับเลยเข้าไปรับเลยไม่งั้นไม่เสร็จ9 โมง เหนื่อย นัดไงไม่มีเลยนะ สวัสดีค่ะสบายดีนะ
นายกครับ พอดีกี่เขาปรึกษา
น้ำด้วย ครับ
ครับพี่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
มองกล้องพยายามมอง
เอาละครับ ถามเลยพี่ตา
วันนี้ เป็นอากงหวังต้าเซียนเนี่ยวันเกิด 1,697 ปี เราศาลเจ้าหวังต้าเซียนเนี่ย แจกข้าวสารเนี่ย5 ปีแล้ว5 ปี 5 ปีแล้ว มึงอยู่หาดใหญ่เนี่ยเราแจก100 กับ 3 ชุมชน แล้วก็มีโรงเรียนตาบอดมาก โรงเรียน ทุกหลายหลายหลายโรงเรียนนะ คนแก่บ้างอะไรนั่งนะ
18 องค์กร
18 องค์กรนะครับ
แล้วก็มาเล12 องค์กร
มาเล12 องค์กรมาเล3,000ถุงที่นี่7,000ถุงครับ นะ ได้ทำบุญนะ เอาช่วยสังคม
ช่วยคนยากคนจน